面白くないですか？
สวัสดีครับผมนะก็อยู่กับเกม Alchemy Star นะ ด่าน 7/14 นะเพื่อปลดล็อกตัวระดับตำนาน <laughs> บอสนี่รู้สึกว่าบอสตัวเดิมนี่หว่าบอสตัวเดิม แต่ก็พอจะเห็นมาบ้างแล้วแหละนะฮะเต็ม YouTube เลยนะฮะ 4/10 เอ้ย 7/14 นะเต็ม YouTube เลยนะผมอยากจะถามว่ารีบกันจังเลย <laughs> ทำไมช่องอื่นรีบกันจังครับผมโอ้โหเล่นกันแบบ คือมันเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ 7/14 แต่ผมยังฟาร์มเวลอยู่เลย <laughs> ผมยังฟาร์มของอัพเวลอยู่เลย รีบกันเหลือเกิน โอเค เนื้อเรื่อง เราจะดูเนื้อเรื่องดีไหมนะ เนื้อเรื่องเหมือนจะยืดยาว skip ดีกว่า โอเค skip แล้วกันนะ skip
私が隊長？じゃあ敵の死は確実ね。
มา แยกล่างสี่ล่างสี่ธาตุโอเค
楽しませてよね。
เรามาลองดูนะว่าทีมเรายังจะใช้ได้อยู่ไหมนะสี่สายฟ้าหนึ่งไฟนะ อาซึนะเดอะแบก
尋問を始めよっか。
<laughs> โอเคก็ช่องไฟเยอะอยู่เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสี่หกแปด10 12 13 14โอขาดช่องเดียว ต้องกด skill อะโอเคกด
尋問を始めよっか。
skill แล้วกัน เพื่อ
誰一人逃がさない。
ให้ได้ turn ฟรีหนึ่ง turn นะ ต้องแบบ คุ้มค่าที่สุดนะคุ้มค่าที่สุด นะเปลี่ยนแบบ ไม่จำกัดรอบด้วยโอ้สบายเลยนะ อาซึนะเดินวิ่ง ไปตีข้างบนด้วย แล้วก็อ้อมมาตีตัวนี้นะครับเฮ้ยมันไม่ถึงนี่หว่า มันไม่โดนข้างหลังมันช่องเดียวบอสแม่งช่องเดียวช่องเล็กจัง <laughs> โอเค skill ได้อยู่แหละ
来なさい。
บึ้ม 6,000
苦しめ、夏
บึ้ม 1,100 โอ้ทำไม skill ต่างกันเหลือเกิน <laughs> โอเค skill
新記憶間もなくね。
สายฟ้านะครับเปลี่ยนเป็นพื้นที่สายฟ้า
ちょっと押してみる？
แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวไฟ นะครับเปลี่ยนได้จำกัดแบบนี้ก็สนุกแล้วครับผม นะฮะเดินวนไปวนไปแวะไปตีอีกตัวนึง เฮ้ยตีไม่ได้นี่หว่าตีโอ้โหตีไม่ได้เลยไม่ได้ยืนข้างหน้า ยืนตรงข้างกันหมดเลยอะตีได้ตัวเดียว <laughs> ไปปล่อย skill เอาแล้วกัน
震え上がれ。
โบ
判決を言い渡します。
โบโบ
アーマースキル。
โอเค โบ
罰を受けよ。光よ、敵を打ち破れ。
โอ้โห 27% ตีรอบหนึ่งแรงเอาเรื่องนะเนี่ย เคลียร์สีเขียวดีกว่าผมเอาอาซึนะเคลียร์สีเขียวก่อน เนื่องจากไม่มีตัวธาตุไม้เนี่ยเคลียร์พื้นเขียวออก แล้วมาปล่อย skill ใส่ธาตุไม้ ดูดิว่าธาตุสายฟ้าเราเนี่ยจะเข้าเท่าไหร่เนี่ยจะเข้าเท่าไหร่ ป้าบ
判決を言い渡します。
skill โบ๊ะ 1,700มันแพ้ทางเดี๋ยว โอ้ 3,800 <laughs> เลือด55% ช่างมันยังไม่ตายยังไม่ตายอาซึนะตีไปก่อน skill ไม่โดนไม่ได้ คูณ8ได้อยู่
判決を言い渡します。
บึ้ม 2,700 นะ
苦しめ、泣き叫べ。
บึ้มอีก 1,700 นะ
光を集まれ。
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้คือฮิว
新記録間もなく達
ใช่ฮิวไหม โอเคเราเอาสายฟ้าเลยนะฮะ
成。ねえ、
เดิน
ちょっと押してみる？
เดี๋ยวนะเดินยังไงดีวะ skill อาซึนะมาแล้วนะครับ skill ตัวฮิวก็มานะฮะ
さあ、出発の時です。
เดี๋ยวเราเดินเฉียงโอเคเดี๋ยวเราเดินเฉียง เดินเฉียงแล้วก็เฉียงอีกรอบนึงเพื่อไปตรงกลางเนี่ยเพื่อไปตรงกลางระหว่าง น้ำกับไฟแล้วกัน โอเค
属せよ稲妻、静まれ嵐よ。ランタンはついています。ランタンの光の下で。
โอเค เดินเฉียงนะฮะแล้วก็ไปเหยียบฮิวด้วย นะครับเดี๋ยวจะตายก่อน โอเค ตรงนี้ยิงได้ยิงโดน3ตัว skill แล้วเหลือ2ช่องเอาไว้ตี turn ถัดไปนะเพราะว่าเรา max เราเดินได้อีกรอบหนึ่ง
震え上がれ。
โหถ้าน้ำจะตายแล้วว่ะ
判決を言い渡します。
ถ้าน้ำจะตายแล้วว่ะ
驚愕の
ถ้าน้ำจะตายว่ะตายไหมนะ
光よ、
ตายไหมนะ
敵を打ち破れ。
อีก 2เปอร์ โอ้ไม่ตายเว้ยตายเนี่ยแหละ เดินธาตุไฟด้วยกันนะเราเดินธาตุไฟ3ช่อง และอาร์เซนะ skill อ้าวโอเค แถบฮิวเรายังอยู่นะเป็นสายฟ้า3ช่อง รอบๆ
うつろなる瞳、尋問を始めよっか。
skill ไฟมา
誰一人逃がさない。
skill ไฟมางั้นใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อนนะฮะเร่ง damage อาร์เซนะเดินรอบแล้วไป ulti ตรงกลางนะฮะ ไม่ถึงว่ะ ไม่โดนตัวไม้ว่ะโอ้โหเซ็งเลย
引き裂きなさい。
5เปอร์ อีก5เปอร์ อุ้ย
来光よ、
โคตรแรง
存分に後悔しなさい。
โอเค skill มาผลักออกไป
これが最後のチャンスです。
ผลักออกไปพื้นเพิ่มพื้นที่ช่องนะ
言い残すことはありませんか？
โอเคเราแวะตีตัวข้างล่างนิดนึงนะแล้วก็ไปข้างบนนะไปข้างบนไป ulti ใส่ข้างบนนะ อ๋อ ไม่ถึงว่ามัน ช่องมันเล็กมันขาดช่องนึง งั้นเอาแค่ตรงนี้พอแนวตรงเผื่อตัวล่างไม่ตาย จะได้ยิงมันได้ด้วย นั่นไงไม่ตายจริงด้วยโอเค ยิงมัน บึ้ม
引き裂きなさい。驚愕の
บึ้มเรียบร้อยตัวล่างตายเหลือ2ครับผม
私たちを癒して。
ไอ้เชี่ยมันฮิวกันนะ
楽しませてね。新記憶間もなく達
เฮ้ย เฮ้ยฮิวแรงกันนะ
成。ねえ、ちょっと押してみる？
โอเคใช้ skill นะ เดินยังไงดีวะ ตีตัวไม้แล้วกัน ตีตัวไม้ หวังว่าคงไม่ฮิวกันทุก turn นะฮิวกันทุก turn นี่ไม่ไหวเนี่ย
判決を言い渡します。
คือมันฆ่าได้เลยแต่มันต้องรอ combo มันหลาย turn อีกหนึ่ง turn
光よ集まれ。
อ้าวมาแล้ว skill โอเค turn 8โอ้โหเหลืออีก2 turn เองอะ ไม่จะทันไหมเนี่ย
さあ、出発の時です。ランタンはついています。
ต้องพยายามตีให้ได้หลายรอบหน่อย ที่จริงถ้าเราไปเอาแถบล่าง สีเหลือง5ช่องแถบล่าง ล่างอะไรล่างซ้าย มันก็น่าจะแม็กได้รอบหนึ่งนะฮะแต่ว่า มันจะไม่ได้ตีหรือเปล่า มันจะได้ตีแค่1ครั้งแม็กรอบหนึ่งไม่คุ้มป่ะถ้าเราได้ตีหลายรอบมันน่าจะคุ้มกว่า ยังไงคอมโบเดียวธาตุไม้ไม่น่าตายอยู่แล้ว ทั้ง39เปอร์ ถ้าสายฟ้านี่ น่าจะเกือบเกือบได้มั้ง
さあ、出発の時です。
อ่ะมา โอเค มันจะเดินลงมานะครับ เดินลงมาแล้วก็ 1 2 3 โอเค มันจะไปตี ช่องที่2มันจะทะ
せよ稲妻、
ลุบอสไปเนี่ยทะลุบอสไป
静まる嵐よ。
เพื่อ ตีตัวสายฟ้าได้3 turn 3รอบ
ランタンはついています。
3ช่องอะนะโอเค
ランタンの光の下で。
แล้วก็ตีตัวไม้ได้2ช่อง ประมาณนั้น อันนี้น่าจะคุ้มกว่า 25 แล้วตีครั้งเดียว skill มันไม่โดนว่ะ อันนี้ skill โดนแถวตรงตัวเดียว เฮ้ย แต่มันไม่คุ้ม มันตีตั้ง4ตัว เราตีหลายรอบดีกว่า skill ว่าวครั้งหนึ่งช่างหัวมัน 10เหลือ9เปอร์ ปุ้ม เหลือ 6 ตายไหม
判決を言い渡します。
ตายว่ะ 40 กว่า
私たちを癒して。
เปอร์คือ turn เดียวตาย มีสิทธิ์ได้3ดาวเนี่ย มีสิทธิ์ได้3ดาวเนี่ย 20 เปอร์
うつろなる瞳、
เฮ้ยเดี๋ยวแต่
尋問を始めよっか。
skill ไม่ โห เดินไม่ถึงอ่ะ แดงก็ตีไม่ถึง งั้นต้องเขียว ต้องเขียวว่ะ เอาอาซึนะแล้วกัน อาซึนะไปตีช่องเขียวปะ มันเชื่อมไม่ถึง ถ้าแบบ ถ้า สีเหลืองมันเชื่อมกันนี่ ตายไปแล้วเนี่ย ปึ้ม ยังไงสิ ไอ้เชี่ยมันฮิว <laughs> โอ้ยฮิวมา20เปอร์
探しますからね。
โอเค ไอ้สีเหลือง สีเหลืองน่าจะได้อยู่ โอเค
ねえ、
เฮ้ย แต่มัน turn สุดท้ายแล้วว่ะ
してみる？
turn 6แล้วอะ ตายไหมเนี่ย 30 กว่าเปอร์เนี่ย 34 โอ้ ถ้ามันไม่ฮิวนี่ชนะเลยนะเนี่ย 30 กว่าเปอร์ ธาตุที่แพ้ทาง ไม่แน่ใจว่ามันจะตาย ไม่น่าตายว่ะ ไม่น่าตายหรอก ลุ้น ลุ้น เกมหานี่ไม่มีคีด้วย มากสุดได้แค่นี้นะฮะ 2.1 นะฮะ อ่ะ ยังไง ตายไหม 15 14 โอ้โห เหลือเยอะว่ะ เฮ้ย 7 เอาว่ะ เอาเรื่อง ปุ๊บ 3 1 โอ้ย 2 โอ้ ไม่พอแน่เลย โอ้ 1 เอ้ยเย้ย 1เปอร์ โอ้แม่ง โอ้โหแม่งคือ1เปอร์
尋問を始め、誰一人逃がさない。
จบแล้ว turn 5 แล้ว ชนะนะครับแต่ว่า เดี๋ยวต้องมาตามเก็บอีกทีนึง อาซึนะไปตีเลยแล้วกันนะ โอ้แม่งเปอร์เดียวอ่ะเสียดาย โอ้เสียดายจัดเลยเปอร์เดียวอ่ะ โอเคเรียบร้อยนะเรียบร้อย skip แม่งเลย
たっぷり恐怖を味わったでしょ。
ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยขาดดาวหนึ่ง เปอร์เดียวอ่ะโอเคแต่ผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วไหนมาดูดิผ่านแล้วเนี่ยผ่าน7-14แล้วเนี่ยมันยังไงต่อนะฮะ อีตัวลับเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่ะปลดล็อกฟังก์ชันนะครับ ขอดูนิดนึงแล้วกันนะขอดูนิดนึงอ่านไม่ออกหรอกนะครับแต่ขอดูภาพก็ยังดีนะ <laughs> เล่นมาแทบจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูภาพไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเลยอ่านไม่ออก <laughs> อ๋อนี่ไงตัวใหม่นะครับเป็น
白くないですか？
เขาว่าตัวในตำนานนะครับเป็นในตำนานทั้งหลายเนี่ย6ดาวในตำนาน นี่สายฟ้าของเราอ่ะ สายฟ้าของเราอ่ะ เราควรจะเลือกสายฟ้าไหมเพราะสายฟ้าคิดว่า มันน่าจะเต็มทีมแล้วแต่ต้องไปให้สุดกว่านี้หรือเปล่า นะฮะ4ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่มาถึงแล้วหรือเลือกไปแล้วนะหรือใครที่ยังไม่มาถึงนะครับเห็นหน้าตา4ตัวนี้แล้วนะครับ เลือกตัวไหนกันบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะเลือกตัวไหนกันบ้างนะ สายฟ้าเราพลังโจมตี 1,500 ว่ะ อันนี้โอ้นี่เอ้ย 3,500 เมื่อกี้อันนี้ 3,700 โอ้โห อันนี้ 3,500 3,500 เนี่ย3,500 เหมือนกันเฮ้ยท่านไม้แม่งแรงจัดเลยอะ 3,700 ว่ะ <laughs> 3,700 ว่ะท่านไม้อะ เฮ้ยทำไมนำเขาอ่ะทำไมเตตัสโกงอ่ะ มากกว่า200นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละนะก็ เหมือนจะยากนะเร่ง damage นิดนึงก็น่าจะได้3ดาวแล้วแหละนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย